สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เตือน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า กรมอุตุ เตือน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า กรมอุตุพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกห้า ลักษณะทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมภาคเหนือและภาคกลาง ทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือตอนบน ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย เข้าปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงไว้ด้วย สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคใต้มีกำลังปานกลาง ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ฝุ่นละอองขนาดเล็ก ประเทศไทยตอนบนมีแนวโน้มของการสะสมของฝุ่นละออง หมอกควันเริ่มมีมากขึ้น เนื่องจากฝนลดลง ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อน ภาคเหนืออากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก ตาก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี สระบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่ สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุเพื่อเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ